ครับก็ สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับ วันนี้ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ วิชาดาราศาสตร์ในหัวข้อ กล้อง โทรทัศน์ หรือที่พวกเราเรียกติดปากเนี่ยครับว่ากล้องดูดาวนะครับ วันนี้เราก็จะได้มาทำความเข้าใจ แล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ว่าในรูปแบบของการศึกษาทางด้านดาราศาสตร์นั้นเรามีเครื่องไม้เครื่องมืออะไร และที่สำคัญเราก็มาพบกันในรูปแบบของออนไลน์นะครับ ครับก็ ผมก็จะขออนุญาตนะครับให้พวกเราได้วันนี้นะครับครูก็จะ ใช้ในส่วนของ PowerPoint นะครับเพื่อที่จะให้พวกเราได้เข้าใจในรายละเอียดนะครับอันนี้ก็จะเป็น ในเรื่องของกล้องโทรทัศน์นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ กล้องโทรทัศน์นะครับหลักๆมีด้วยกัน 2 แบบนะครับ2แบบ แต่เดี๋ยวนี้เราก็ได้พัฒนาขึ้นไปเยอะแยะนะครับ ก็คือเอาข้อดีทั้ง2แบบเนี่ยครับมาสัมพันธ์กันมาเกี่ยวข้องกันนะครับทำให้มัน มี ข้อดีข้อเด่นในแต่ละส่วนที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งเราก็จะได้มาเรียนรู้ในนี้นะครับครับ ในเรื่องของกล้องโทรทัศน์เนี่ยครับก็จะมีแบบที่เรารู้จักกันก็คือแบบหักเหแสง กับแบบสะท้อนแสงนะครับ อันนี้สำหรับกล้องโทรทัศน์ แล้วก็ขาตั้งกล้องก็จะมี 2 แบบเหมือนกัน มีแบบ altazimuth นะครับ เป็นแบบ altazimuth และ equatorial นะครับ เดี๋ยวเราจะได้มาทำความรู้จักแล้วก็ เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ กล้องโทรทัศน์แบบ หักเหแสงนะครับ แบบหักเหแสง หรือแบบกาลิเลียนเนี่ยนะครับที่เราได้ เรียนรู้มาในสมัยเด็กนะครับ เรามาดูประวัตินิดนึงครับ ฮานลูปซี เขาเป็นชาวฮอลแลนด์ครับที่มีความสนเป็นช่างซ่อมแว่นตานะครับ ซ่อมแว่นตา ทีนี้ครับก็เกิดเหตุการณ์โดยบังเอิญก็คือ แว่นที่เป็นเลนของเขาเนี่ยครับเลนนูน2อันเนี่ยครับมาวางซ้อนทับกัน ทำให้เกิดกำลังขยายขึ้นนะครับ ตัวเขาเองก็เลยตกใจนะครับ ตกใจ เอ๊ะทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นได้ เรื่องราวก็แพร่สะพัดออกไปนะครับ แล้วก็ทำให้มีนักปราชญ์หรือนักดาราศาสตร์ในสมัยนั้นนะครับ ก็ได้มาทดลองมาเรียนรู้ ปรากฏว่าก็ได้ เริ่มพัฒนานะครับ ดังนั้น จุดเริ่มต้นของกล้องดูดาวก็จะมาจาก นายฮานลูปซีนะครับ จากนั้นก็ กาลิเลโอ กาลิเลอีนะครับก็คือ ได้ ทราบข่าวนี้มาเข้าหูนะครับแล้วก็เห็นภาพว่า มันน่าที่จะ เอามาประดิษฐ์คิดค้นหรือ เพิ่มเติมองค์ความรู้เนี่ยเข้าไปในนี้น่าจะได้นะครับจากนั้นครับเขาก็เลยลองคิดสร้างกล้องชนิดกาลิเลียนขึ้นก็คือเป็นกล้องดูดาวแบบ หักเหแสงก็คือใช้เลนส์เนี่ยครับเป็นส่วนประกอบนะครับแต่ในยุคนั้นนะครับเทคโนโลยีอาจจะไม่มีความเจริญมากพอนะครับก็เลยทำได้แค่1นิ้วนะครับซึ่งเล็กมากถ้าเราลองสังเกตดูก็จะเท่ากับ กล้องที่ เวลาเราดูภาพยนตร์นะครับโจรสลัดใช้เนี่ยนะครับก็จะประมาณนั้นนะครับ ครับจากนั้นก็มีนักดาราศาสตร์เยอะแยะนะครับที่เข้ามาร่วมกันพัฒนาก็โจฮันเนส เคปเลอร์นะครับก็ได้ คิดค้นวิธีการนะครับที่จะมาช่วย ทำให้กล้องมีประสิทธิภาพดีมากยิ่งขึ้นนะครับ จนมาในยุคปัจจุบันนะครับก็ได้มีการพัฒนาขึ้นลด การสะท้อนในแสงในตัวลำกล้องนะครับการสะท้อนหรือความคลาดแสงของเลนส์นะครับ การกลับรูปภาพนะครับภาพจริงหัวกลับก็มาปรับมันขึ้นมาซะนะครับก็ทำให้เราสามารถเอามาประยุกต์ใช้ในการดูนกดูวิวทิวทัศน์ได้เยอะแยะมากมายนะครับ นี่ครับก็จะเป็น กล้องดูดาว ในยุคแรกๆนะครับที่เรามีเทคโนโลยีเข้ามาแล้วนะครับก็น่าจะเป็นวิลเลียมเบย์นะครับก็1897นะครับ1897ก็จะเป็นกล้องถ้าลองสังเกตดูเห็นไหมครับกล้องใหญ่มากถ้ารูปด้านล่างเห็นไหมครับก็จะ มีเทียบอัตราส่วนกับคนที่ไปยืนถ่ายร่วมกันนะครับก็จะเห็นความแตกต่างว่าใหญ่โตมโหฬารมากนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นกล้องโทรทัศน์แบบ สะท้อนแสงนะครับสะท้อนแสงก็จะ มีลักษณะที่ใช้กระจกแหละนะครับกระจกมีข้อดียังไงนะครับราคาถูกนะครับ ราคาถูกกว่าแล้วก็สามารถทำได้ ง่ายนะครับทำได้ง่าย ก็เลยเป็นที่มาในการที่พัฒนาขึ้นมา ก็เป็นเซอร์ไอแซคนิวตันนะครับได้คิดค้นและประดิษฐ์ขึ้นมานะครับหลักการง่ายๆก็คือปล่อยให้แสงนะครับตกกระทบที่ กระจก เว้านะครับกระจกเว้าจากนั้นก็จะรวมแสงแล้วก็สะท้อนมา เข้าที่กระจก 45 แล้วก็สะท้อนเข้าตาเราเพื่อ ศึกษาดูรายละเอียดของปรากฏการณ์นั้นครับ นี่ครับหน้าตาก็จะเป็นกล้องแบบนี้นะครับ จากนั้นครับวิลเลียมเฮอร์เชล เป็นชาวอังกฤษเหมือนกันครับเขาก็มีมุมมองที่ พัฒนาขึ้นมาอยากสร้างใหญ่ๆนะครับตอนนี้เราก็ ท่านก็ได้คิดค้นขึ้นมาจนมีขนาด 48 นิ้วเลยนะครับในยุคนั้นซึ่งถือว่า เป็นกล้องที่มโหฬารมากนะครับเนี่ยครับ ได้คิดค้นขึ้นมาแล้วก็สามารถ ศึกษาดูรายละเอียดต่างๆในจักรวาลได้เยอะแยะนะครับอย่างเช่นการค้นพบของดาวยูเรนัสนะครับนี่ครับกระจกขนาด 8.4 เมตรนะครับ จากนั้นก็จะเป็นกล้องดูดาวแบบชนิดแบบผสมนะครับ ชมิดแคสเกรนอย่างที่ผมนำเรียนไปในเบื้องต้นนะครับก็คือกล้องดูดาวตัวนี้นำข้อดีของเลนส์แล้วก็กระจกมา ผสมกันทำให้มี เสถียรภาพสูงมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญครับกล้องมีขนาดที่จะสั้นลงพกพา ไปในที่ต่างๆได้ง่ายนะครับ แล้วก็มีความคมชัดมากยิ่งขึ้น จนมาถึงในยุคของจอห์นดอบสันครับเขาอยากที่จะพัฒนากล้องดูดาวนะครับเป็นแบบดอบโซเนียน นะครับก็คือสามารถใช้งานง่ายแล้วก็ราคาย่อมเยานะครับนี่ครับหน้าตาก็จะเป็นเหมือนกระบอกปืนบาซูก้านะครับที่เขาได้นำมาใช้ นะครับนำมาใช้กัน ง่ายๆนะครับยกปุ๊บตั้งปั๊บ นะครับรูปแบบจะเป็นแบบนี้ คือไม่ต้อง เซตระบบมากนักก็สามารถชมปรากฏการณ์ต่างๆของดวงดาวได้แบบนี้เหมาะกับนักดูดาวสมัครเล่นนะครับ แล้วก็ของประเทศไทยเรานะครับก็มีกล้องขนาด 2.4 เมตรนะครับ อยู่ที่ดอยอินทนนท์ ถ้าพวกเรามีโอกาสก็อยากไปชมแต่นี่ไม่ได้เป็นกล้องที่ใช้ตาไปดูนะครับก็จะเป็นระบบที่ใช้กล้องพวกอินฟราเรดถ่ายอวกาศห้วงลึกนะครับห้วงลึก ที่อยู่ไกลออกไปมากๆนะครับก็จะเป็นการใช้คอมพิวเตอร์ในการติดตามแล้วก็วิเคราะห์ประมวลผลนะครับเพื่อให้เกิดความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะ ต่อไปนะครับก็มาดูฐานตั้งกล้องแบบอัตซิมุตนะครับนี่ก็เป็นแนวราบนะครับ ตามทิศของเราเนี่ยแหละเหนือใต้ออกตกนะครับง่ายๆนะครับกล้องชนิดนี้เหมาะกับเส้นศูนย์สูตร นะครับแต่ในส่วนที่เป็นกล้องแบบ Equatorial นะครับก็คือมี ในมุมมองที่แตกต่างขึ้นไปนะครับก็คือ ที่ต้องไม่ได้อยู่ใกล้บริเวณเส้นศูนย์สูตรนะครับเห็นไหมครับก็จะตั้งเพราะว่าแกนดาวเหนือเนี่ย มันอยู่สูงขึ้นไป จากระนาบหรือเส้นขอบฟ้าของเรานั่นเองมากๆเลยนะครับก็เลยต้องขาตั้งกล้องเป็นแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นกล้องดูดาวที่ ได้ทำเสร็จสิ้นมาแล้วนะครับ ก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะวันนี้ก็จะเอามาเทียบให้ดูครับว่ากล้องดูดาวแบบ สะท้อนแสงกับหักเหแสงเป็นยังไงด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นแบบ สะท้อนแสงอ๋อโทษทีครับเป็นแบบหักเหแสงด้านขวามือก็จะเป็นแบบสะท้อนแสงนะครับ นี่ครับกล้องดูดาว3แบบเอามาให้ชมกันเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นกล้องต้นแบบของท่านเซอร์ไอแซคนิวตันนะครับก็จะใช้คล้ายๆรูปโลกเป็นตัวหมุนแล้วก็มีคันชักนะครับเลื่อนเข้าเลื่อนออกเพื่อปรับโฟกัสนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ กล้องดูดาวนะครับที่พวกเราจะได้ เรียนรู้แล้วก็รู้จักนะครับ ก็ วันนี้ผมก็ คิดว่าพวกเราน่าจะได้เรียนรู้แล้วก็ ทำความเข้าใจนะครับในส่วนที่เป็น กล้องดูดาวนะครับแล้วก็อยากจะให้พวกเรานะครับได้ อะไรครับ มี เวลานะครับในการที่ทบทวนเนื้อหา นะครับ ทบทวนเนื้อหาตำราที่เกี่ยวกับดาราศาสตร์ ดาราศาสตร์อาจจะดูแล้วเป็นเรื่องที่ ยากสำหรับพวกเรานะครับ แต่ผมเชื่อว่า เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ หากเราตั้งใจที่จะเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจ ไปกับ ดาราศาสตร์ ไม่มีอะไรที่มนุษย์เราทำไม่ได้ ระวังเป็นอย่างยิ่งที่นักศึกษาจะหาช่วงเวลาในการไปทบทวนตำรับตำรา แล้วก็อย่าลืมนะครับทำแบบฝึกหัดที่ผมให้ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงจะเอาไปแขวนขึ้นในท้ายคาบให้พวกเรานะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็คิดว่าน่าจะสมควรกับเวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เข้าไปดูใน part ต่อไปนะครับ ที่ผมจะได้ เตรียมส่งให้ และขอให้เราทำแบบฝึกหัดก่อนนะครับทำแบบฝึกหัดแล้วก็ทบทวนเนื้อหา นะครับ แล้วก็เดี๋ยวยังไงผมจะเข้ามาในส่วนที่เป็นอีกหัวข้อหนึ่งนะครับเนาะ ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย